กลับมาพบกับฟิลอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟิลจะมา พาทุกคนเอาสลัดนี่สลัดที่เรา เพาะไว้ เอามาลงถาดเพาะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะทุกคน ถาดเพาะขนาด104หลุมนะนี่ ถาดเพาะขนาด104หลุม ต้นกล้า ที่เราเพาะไว้ แนะนำว่า ถ้าเราจะลงถาดให้เติมน้ำให้มันแบบเปียกเลยนะ อันนี้คือแบบเพื่อที่จะให้มันดึงขึ้นง่ายๆนี่ดึงขึ้นแบบนี้ ดึงขึ้นง่ายๆเติมน้ำให้มันเปียกเลย2แล้วนะ3ก็คือไม้ เป็นไม้ลูกชิ้นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ขนาดแบบปลายแหลมๆหน่อยถ้าอันนี้ ฟิลลืมเอาไม้ลูกชิ้นมาจากบ้านตอนนี้อยู่สวนนะนี่ ก็เลยแบบเหลาไม้แถวนี้แหลมได้แค่นี้ ไว้จิ้ม แล้วก็พีทมอส พีทมอส นี่พีทมอสตาคัสแมน ของเราซื้อมากระสอบละ360 บาท ก็ได้ น่าจะ10 ถาดอยู่ไหมนุ ใช่ไหม ประมาณ10 ถาดไหม กระสอบหนึ่งน่าจะได้ประมาณ10 ถาด 10 ถาดถาดละ104หลุม นี่นะพอเราเทออกแล้วอ่ะ พอเราเทออกแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่มันก็จะออกมาเป็นก้อนๆ ในพีทมอสมันจะมีความชุ่มชื้นอยู่นะทุกคนนี่ แล้วก็ขยำขยำ ให้มันแบบ ไม่เป็นก้อนอ่ะให้มันละเอียดละเอียด จากนั้นพอมันละเอียดแล้วเราค่อยเอา มาลงในถาด เดี๋ยวขอขยำให้มันแบบแตกตัวดีๆก่อนเนาะ ขยำน่าจะได้ที่แล้วแหละทุกคน นี่จากนั้นนะเราก็ ตักพีทมอส นี่ เอามาใส่ถาด เห็นไหม นี่นะ มาใส่ถาดเพาะ ตักมาใส่ถาดเพาะแล้วก็เกลี่ยให้มันแบบเต็มทุกหลุมเลยนะ ไม่ต้องอัดแน่นมากนะแล้วก็ไม่ นี่กระจายกระจายให้มันแบบว่า แค่ให้เต็มแล้วก็เอานิ้วใช้นิ้วแบบกดกด กดกดนิดหน่อย ไม่ให้แน่นเกินไปแล้วก็ไม่ให้หลวมเกินไป เพราะว่าถ้าเราแน่นเกินไปอ่ะ เวลาเรา จิ้มรากของต้นกล้าลงไปอ่ะ มันจะจิ้มได้ไม่สะดวก แล้วมันจะทำให้รากขาด แต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่หลวมเกินไป ใช่อยู่ว่ารากมันจะลงง่ายมาก แต่ว่าเราต้องเผื่อการยุบตัวของพีทมอสด้วยนะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำใช่ไหม พีทมอสมันก็จะยุบลงตาม ถ้าเราใส่น้อยเกินไป พีทมอสมันก็จะเหลือนิดเดียว กระจายกระจาย เนี่ยนะ เราเกลี่ยให้มันเต็ม เกลี่ยให้เต็มแล้วเราก็เอามือจิ้มจิ้มจิ้มลงเงี้ย จิ้มแค่นี้ก็ได้ นี่มันยังเป็นหลุมๆอยู่ เห็นหรือเปล่า นี่ก็เกลี่ยให้มันเต็มแค่นั้น แล้วก็เอาส่วนเกินออก หรือถ้าเราไม่มั่นใจว่า มันกลัวมันจะแน่นเกินไปถ้าเรากลัวมันจะแน่นเกินไปเราใส่หลวมๆไว้ก็ได้ แต่ว่าตอนที่เราต้นกล้าลงอ่ะ เราค่อยเติมพีทมอสเข้าไปให้มันเต็มหลุมของถาดเพาะ นี่ อันนี้ส่วนเกินนะ นี่ ส่วนเกินแล้วก็เอาออก มือดำแล้วทุกคน ไม่ออกเลย ถ้าใครกลัวมือเปื้อนนะ สามารถสวมถุงมือได้นะ สวมถุงมือเพื่อแบบเนี่ย มันจะได้ไม่เลอะ ฟิลเคยลองเอาดินปลูกที่เป็นถุงละ25 บาทน่ะ มาลองเพาะดูแล้ว เพาะได้เหมือนกัน แล้วก็เคยเอา ดินที่แบบเราผสมเองอะไรเงี้ย ก็ลองเอามาเพาะ ก็เพาะได้เหมือนกัน แต่ว่าการเกิดของมันน่ะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีสารอาหารเนาะ แล้วก็บางทีเราอาจจะ ใส่ อย่างเช่นถ้าเป็นขุยมะพร้าว ถ้าไม่ได้แช่น้ำ มันจะมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้ยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นไม้ของต้นกล้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้แช่น้ำสักแบบคืนสองคืน หรือว่าเปลี่ยนเอาน้ำออกอย่างเงี้ย มันก็มีผล เพราะฉะนั้นก็เลยตัดปัญหาโดยการซื้อ <laughs> มาเลยเป็นกระสอบ เรียบร้อยแล้ว นี่ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็เตรียม ต้นกล้า การที่จะดึงต้นกล้าออกมานะ มันมีอยู่2วิธี ถ้ามันไม่ได้แน่นเกินไปนะ นี่ ถ้ามันไม่แน่นเกินไป เราสามารถดึงออกอย่างนี้ได้เลย นี่ใช่ละเห็นไหม ดึงใบนะ ดึงใบข้างใดข้างหนึ่ง นี่ ดึงแบบนี้ เห็นไหม ดึงแบบนี้ข้างใดข้างหนึ่ง อย่าจับลำต้น อย่าจับตรงราก เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราดึงมาปุ๊บ แล้วใบมันขาด อย่างน้อยมันก็งอกขึ้นมาใหม่ มันก็จะไม่ตาย แต่ถ้าสมมุติว่า เราไปจับตรงลำต้นมันปุ๊บ เราไม่รู้ว่าน้ำหนักมือเราอ่ะ มันเบา มันหนักขนาดไหน แล้วก็มันมีความร้อนขนาดไหนใช่ไหม แล้วมันอาจจะทำให้ นี่ อาจจะทำให้ต้นกล้าของเราอ่ะ มันช้ำ พอมันช้ำแล้วปุ๊บ พอเรากว่าเราจะเอาลงนี่ใช่ไหม มันก็โดนแบบไม้จิ้มกดลงไปอีก อาจจะเอาให้ดู นี่นะ เราวางใส่ หลุมตรงนี้ เห็นไหม เห็นหรือเปล่า วางใส่ประมาณนี้ เยื้องๆมาหน่อย จากนั้น ใช้ไม้จิ้มลูกชิ้น จิ้มลงไป ถ้าอยากให้ง่ายก็ จิ้มตรงหลุมมาให้มันเป็นรูก่อน แล้วก็แตะตรงปลายราก จากนั้น ลงไป ฟืบ แล้วก็ดันลงไป แล้วก็เอามือขยำขยำ แล้วก็เอามือ แตะแตะกดกดตรง รอบๆต้น ได้แล้วหนึ่งต้น นี่ต้นที่สองเราก็จิ้มลงไป ต้นที่สาม จิ้มลงไปให้แบบเกือบแบบสุดใบเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่ยืด ให้รากมันเป็นอยู่ข้างล่าง นี่ ประมาณนี้ ถ้ามีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราดึงไม่ออกใช่ไหม สมมุติว่ามันแห้งเกินไปหรือว่ามันแน่นเกินไป วิธี ช่วยก็คืออย่างที่บอกก็คือเติมน้ำลงไปให้มันชุ่มๆเลย อันนี้คือเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะชื้นเกินแล้วนะ เพราะว่าเราจะเอามันออกแล้ว เราจะเก็บความชื้นให้ได้มากที่สุด เพราะว่ากว่าเราจะดึงมาลงถาดเนี้ย กว่าจะครบ104หลุมนะ พีทมอสมันจะมีความแห้ง มันจะมีความแห้ง แล้ว ตัวที่เราเอาน้ำเติมใส่ในนี้ มันจะช่วยได้ อ่ะนี่นะวิธีที่หนึ่งก็คือดึงใบเลย
ดูกันชัดๆดึงขึ้น จับใบข้างหนึ่ง ดึงขึ้นค่อยๆดึงขึ้น
ในกรณีที่มันดึงง่ายนะ กรณีที่สอง ก็คือใช้ไม้จิ้ม งัด ค่อยๆงัด งัดตรงรากมันอะเพราะว่ารากข้างล่างอะมันเยอะมากแล้วมันพันกันอยู่ งัดขึ้นมาอย่างนี้ พองัดแล้วใช่ไหม แล้วเราค่อยๆนี่ โกยเอาตรงเนี้ย ตรงพีทมอสอะ หยิบขึ้นมา มันก็จะเป็นประมาณนี้มันจะออกมาทีละหลายๆต้น แล้วเราก็เอามาวางไว้ แล้วดึงทีละต้นจับใบเหมือนเดิม วางทีละต้น ได้เหมือนกัน ก็ขยี้ขยี้ตรงนี้ตรงรากมันนิดหน่อยเพราะว่ามันมีพีทมอสเกาะอยู่ใช่ไหม ขยี้ให้มันหลวมๆมือเบาๆแค่นี้แล้วก็ จับตรงใบ แต่วิธีนี้มือจะเปื้อนหน่อยแล้วมันจะไปเลอะตรงใบมันอะแนะนำให้ดึงอย่างนี้ดีกว่า ขั้นตอนนี้เราสามารถคัดได้เลยนะว่าเราจะให้ต้นกล้าของเราหรือว่าสลัดของเราอ่ะมันโตเท่ากันขนาดไหนอ่ะคือสามารถคัดได้โดยขั้นตอนนี้เลยเพราะว่านี่เห็นไหม มันจะมี ต้นที่มันเล็กๆนี่ไม่สมบูรณ์ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้นที่มันเล็กๆเดี๋ยวถ่ายอีกกล้องนึงให้ดูดีกว่าเนาะ
นี่เราสามารถคัดได้เลยเพราะว่ามันจะมีต้นกล้าที่มันแบบ เล็กๆนี่เห็นไหมโตไม่เท่าเพื่อน ถ้าเราเสียดาย เราสามารถ เอาไปลง หลุมได้เลย ปลูกไปพร้อมกัน แต่ถ้าอยากได้ต้นที่มันเท่ากัน แนะนำว่าให้คัดตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย เนี่ยใบจะเท่ากันต้นเวลาเราลงแปลงใช่ไหมมันก็จะเท่ากัน เดี๋ยวพาไปดู กรณีที่เสียดาย นี่ เห็นไหม อันนี้มินิคอร์ส ที่เราเสียดายต้นกล้า ดูต้นข้างๆกันสิ อันนี้คือแบบว่า ปลูกพร้อมกันนะปลูกพร้อมกันต้นกล้าก็ถาดเดียวกันแต่ อันเนี้ยจะเป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์เหมือนตัวนี้ นี่ เห็นไหม ตกแล้ว นี่ดูขนาดใบ ต่างกันไหม นี่ มือแบบเลอะเทอะมาก นี่ขนาดใบมันต่างกันมาก แล้วมันมีผลจริงๆ นี่ ดูสิ เพื่อนๆเขาโตหมดแล้ว ตัวเองยังไม่ไปไหนมาไหนเลยเนี่ย ถึงว่ามันสำคัญ
นี่นะเราก็จิ้มจิ้มไปเรื่อยๆลมเย็นดีจัง นี่ แล้วก็ค่อยๆทำไป ให้มันครบ104หลุม แล้วก็จิ้มลงไป จิ้มลงไปแบบนี้ เดี๋ยวถ้ามันครบ104หลุมแล้ว เดี๋ยวกลับมาดูกัน นี่ก็เสร็จกันไปแล้วนะ นี่ ครบ104หลุมเรียบร้อย นี่เห็นไหม ครบแล้ว ดูสิ เพิ่งออกไปนิดเดียวเอง แนะนำว่าถ้าใครจะปลูกตามนะ ก็ให้ปลูกทีละนิด เพราะว่าสลัด1ซองที่เราซื้อมา 20 บาท มันมีประมาณ 300-400 เมล็ดเลย นี่น่าจะได้อยู่ประมาณ 3-4 ถาดเลยนะทุกคน นี่ เพิ่งได้ถาดเดียว ครบแล้ว จากนั้นเราก็ใช้ฟ็อกซี่นะ ฉีด ให้มันแบบว่าซึมลงไปให้แบบถึงข้างล่างเลย แล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ที่แบบว่ามีแสงแดดส่องถึงแต่ไม่ร้อนจนเกินไป หรือถ้าใครมีโรงเรือนมีแต่มันก็ยากเนาะที่จะแบบว่ามาทำโรงเรือน ถ้าสมมติว่าจะเพิ่งจะทำอะไรอย่างเงี้ย อย่างของเราเรายังไม่มีโรงเรือนเลย แล้วก็ใช้สแลนมุงกันความร้อนนิดหน่อย แล้วก็ใช้ผ้ายางคลุมข้างบนกันน้ำฝน ตอนนี้กำลังทำอยู่ คนทำกำลังทำอยู่ มาดูสิ ทำเสร็จหรือยังคนทำ มาพร้อมกับมีดอิโต้เนี่ยนะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวจะเอาลงให้แบบจนหมดอ่ะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ถ้าสงสัยอะไรก็ถามกันมาได้ คอมเมนต์มาเลย ไปแล้ว ทำต่อก่อน ฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะ ดูดิ ลมมาแล้ว ลมแรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบเอาลงแล้วแหละ